แต่ถ้าคุณชนะผมนี้ผมถอดท่อทิ้งเลย
ไม่ยอมไม่เลิกกันนะครับผม สองคนนี่ขิงกันไม่เลิกนะครับ
ไอ้บิดมากๆไฟแลบออกท่อเลยครับผม
นุ้ย
ถ้าไม่แรงแต่ตามตูดนะจ๊ะ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบพี่เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารีวิว รถสี่วาล์วสแมัชหัวสี่วาล์วนั่นเองนะครับผมเขาบอกมาอย่างนั้นนะแน่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ เป็นจริงไหมนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวถ้าพบถ้าพร้อมกันแล้วนะเดี๋ยวพาไปชมมันเลยโอเค วันนี้มาพบกับใคร
สวัสดีครับนายวิว ท่อดังครับผม
ท่อดังเนี่ยนะเอ้ยดังจริงเปล่า
ครับผม ดังจริงครับผม
ดังจริงอ่ะโอเค วันนี้จะพาพี่มาชมอะไรอ่ะ
สแมัชครับสี่วาล์ว
โอ้สแมัชสี่วาล์วเลยเหรอ
ลูกเดิม
ลูกเดิมสี่วาล์วเฮ้ยมีจริงปะเนี่ย
ฮ่าแน่นอน
เฮ้ยไหนพามาดูดิ เออ
นี่ครับ ฝาสี่วาล์ว
โอ้โหยึดเคฝาสี่วาล์ว
ใหญ่กว่าฝาเดิมครับผม
นี่ หืม
ใหญ่
ใหญ่กว่าฝาเดิม
ครับผม
โอ้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าสแมัชนี่เป็นรถนอกกระแสเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนี้จะพาพี่มาดูอะไร
ดู ความแรงตามตูดของสจได้ครับผม
นี่เฮ้ย มันบอกว่าความแรงตามตูดสอดจอเฮ้ย
จะเอาไปแก้เลยคาใจวะ
เฮ้ยจะไหวปะเนี่ย
ก็มาดิครับรออะไรอ่ะ
เฮ้ยตามตูดจริงอะ
ตามตูดจริงครับผม
โอ้โหเฮ้ยคันนู้นมาร้อยสี่สิบจีเลยนะมึง
ของผมก็ร้อยห้าสิบเลยครับ
ร้อยห้าสิบเฮ้ย เจ้าของรถแม่งไม่ยอมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย
จริงครับผม
โอเคฮะ รถสองหัวเดียนไง
นะครับ
เย้ไหวเปล่า
ของผมนี่ชักเดิมนะครับ
นี่ เฮ้ยแสดงกันไอ้นั่นมีชักเปล่า
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นมีชักครับผม
ชักเดิม ฮะ
ไอ้นั่นมีชักครับผม
มีชักอะไร
ชักว่าวครับผม
What What the fuck ชักเปล่า โอเครู้เรื่องเออโอเคก็มามาชมสแมัชตอนนี้ทำสเต็ปอะไรอยู่
ครับผม เอ่อสเต็ป ลูกเดิม
เลิกเด้อ
ผมเดิมด้วยลูก กันมีหลุดเนี่ย
ก็วันนี้พามาชมสแมัชคันนี้ต้องบอกเลยว่าบอกเลยถ้าใครเจอในสุพรรณเนี่ยจะบอกได้เลยว่า มันสะบึ้มมาก <laughs> คือมันเบิ้ลตลอดทาง <laughs> มันเบิ้ลตลอดทางขนาดพี่ถ้าขับมีโอตามหลังมาเนี่ยแม่งเบิ้ลตลอดนะครับผมสแมัชคันนี้อุ้ยขนาดรถ มึง <laughs> ไม่ล้างเลยไง
ไม่ล้างเลยครับผม
ไม่ล้างเลยเหรอโอ
ป๋าแบบ
้
เอาแบบเซอร์ๆครับผม
โอเคโอ้สวิงอาร์มสวิงอาร์มนี่สั่งจากที่ไหนวะเนี่ย
เอ่อ ของเดิมครับ ไม่เปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ
ไม่เคยเปลี่ยนเลยอะโอ้โหโอ้โหไม่เคยขัดเลยไง
เอ่อแบบสนิมเคลอะครับผม
อ๋อสนิมเคลอะ
แบบเซอร์เลอ
อ๋อเซอร์เซอร์อ๋อเป็นผู้ชายเซอร์เซอร์
ครับผม
อ๋อผู้หญิงชอบสไตล์แบบนี้ใช่ป่ะ อ๋อ
รถสภาพเก่าแต่แรงไว้ก่อน
เอเค เฮ้ยสเตอร์อะไรเนี่ยอันนี้ตอนนี้
เอ่อสิบสี่สามสองครับ
สิบสี่สามสอง วิ่งได้กี่ G
ตอนนี้ก็วิ่งประมาณร้อยประมาณร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่สิบ G
ครับ
เฮ้ย รถเองวิ่งร้อยสี่สิบอ๋อก็วิ่งเท่าๆกันนี่หว่ากับคันนู้นน่ะ
คืนนี้ห้าทุ่มเจอกัน
คันห้าทุ่มเจอกันเฮ้ยไหวเปล่าห้าทุ่มเจอกัน
ไหวครับ อย่างน้อยก็สู้ไม่ได้ก็ตามตูดพอครับผมแต่ไม่แรงแต่ตามตูดนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อเฮียเคมีถ่อมเนื้อถ่อมตัวเอ้ยคือชอบอ่ะ <laughs> โอเคก็ท่อเป็นของอะไรตอนนี้นี่นะฮะเป็นของ K-Man นะครับผมข้อท่อใบนี้ก็บอกเลยว่าใน Lazada เขาฮิตกันมากใช่ป่ะ
ครับผม
เออนะครับก็ตอนนี้ขอบล้อเป็นขอบสีดำ
ครับผม
นะครับก็โอเคไม่ต้องรีวิวอะไรมากมาดูการขับขี่ดีกว่าของนายบิวท่อดังนี่เป็นยังไง
ได้ครับผม
<laughs> เป็นไงเอ้าสตาร์ทเลยจัดเลยเดินสดไปเลย นี่ นี่สตาร์ททีเดียวติดด้วย ลูกเดิมสี่วาล์ว นี่ดูการขับขี่ อ้าว เออ แม่ง นี่ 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 นุ้ย What? What the fuck? ไอสัตว์เกือบเกือบล่อท้ายเขาแล้ว
แข่งอะไรฮะ
นี่
แข่งร้อยห้าเปล่า
เป็นไง แรง
แรง
นี
อย่างน้อยก็ตามตูดร้อยยี่สิบห้าได้ครับสองสองขอบจอครับผม
่
จริงว่าจริงว่า
ลูกเดิมลูกเดิมเฮ้ยลูกเดิมเองลูกไหลลูกห้าหกไม่ใช่ไง
ห้าหก
จะไหวก็ลูกเดิมไง ลูกเดิมสี่วาล์วนะมึงเนี่ย ใช่ป่ะ
ครับผม
อืม
สองวาว สองวาวมีหัวใจนะครับ
นี่ เฮ้ยแต่แม่งหัวแม่งเหมือนสี่วาล์วจริงไอ้เหี้ยดูดิโอ้โห ดู เหี้ยหัวโต
หัวมันเองเลย
หัวห
หัวโตครับผมหัวัโต
วหัวโตจัด
หัวโตครับผมหัวโต
เออ เอาเรื่องเอาเรื่องคันนี้
ก็ดูสภาพคอท่อดำปื้อแล้วครับผม
อืมขอท่อดำปื้อเลยไง
ใส่คอสามสองก็ดำครับผม
เขาก็คอเงาเงานะครับ
เนี่ย
ครับผมใส่คอสามสองก็ดำครับผม
โอ้โห เอาเรื่องว่ะ
คือพูดง่ายบิดมากๆไฟแลบออกท่อเลยครับผม
ไป มีรถมาไปแล้วก็เฮ้ยรถมันเป็นอะไรหรือเปล่า กู
เจนบอร์ด
กูเรียนบอร์ด
เจนบอร์ดนะฮะ
ไฟมันแรงครับผม
อ๋อไฟมันแรงอ๋อเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนนี้จัดให้หน่อยได้ป่ะ เดี๋ยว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 ไปดูตอนกลางคืนเอานะผมว่าการขับขี่ของนายวิวท่อดังนะว่าไฟแลบออกท่อมันเป็นยังไง <laughs> นี่จะบอกเลยว่าทุกคนจะต้องจะต้องได้ตกใจกันแน่นอน <laughs> ปักปักปักเลย <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนายวิวท่อดังก็ถ้าเจอสกิดได้เปล่า
สกิดได้ครับผม
สกิดได้เลย
นี่
ครับผม ผมรู้สู้ไม่ได้ก็ตามตูดได้ครับ
เฮ้ย
ถ้าไม่แรงแต่ตามตูดนะจ๊ะ
สู้ไม่ได้ก็ตามตูดได้นะครับ
พูดกับนี่กับพี่นะ
<laughs> เฮ้ยแล้วถ้ากับบางผู้นี่ไหวปะ
อ๋อบางพูอะครับบางพูก็ตามตูดเหมือนกันครับผม
อ๋อตามตูดบางผู้อะ
ร้อยสิบแปดจีเลยอะ
ครับผม <laughs> ไม่ได้หรอกขิงไว้ก่อน
เฮ้ยรถบางผู้ร้อยหกสิบแปด จี เลยนะมึง
เดี๋ยวไว้แน่ผมก็ยัดเพิ่มอีกครับผมยัดลูกเพิ่ม
ยัดยัดอ๋อยัดเพิ่มยัดวาล์วเพิ่มจ้ะ
ครับผม
อ๋อยัดวาล์วเพิ่ม เฮ้ยรถมันจะยัดวาล์วเพิ่ม
มีสี่วามึงใส่แปดวาไปเลย
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวทำลูกคอกซอกเลยว่า
เอ้ย
เอมิเด็กพร้อมเสิร์ฟ
เอ้ย ขิงแล้วไอ้
หัวใหญ่อย่างเดียวแล้วต้องเพิ่มลูกแล้วอย่างเงี้ย
ดูทรงแล้วจะไม่ยอม
ไม่ยอมผมไม่ยอม
ดูทรงแล้วไม่ยอม
ทำลูกหกสองชักห้าพอ
เฮ้ย
หัวใหญ่อยู่แล้ว
นี่
ชนะมีโอได้มึงเอาลงกูไปขี่เลยไป
โอเคครับผมก็ประมาณนี้กับเจ้าสแมัชนะครับผมสแมัชจากสำนักอะไร
พี่บอยลั่นทุ่งครับ
นี่
อีกแล้วเหรอครับ
ช่างบอยลั่นทุ่งอีกแล้วเว้ยโอ้วัยรุ่นแถวนี้แม่งฮิตช่างบอยลั่นทุ่งกันหมดเลยเว้ยคืนนี้จะวิ่งกันไง
เออรถมีน้ำมัน
โดนเองคืนนี้
อ่ะ
บอกผมว่าคุณดูตูดผม คืนนี้คุณมองไฟท้ายผมไม่เห็นนะครับ
นี่
ขิงนะเด้อ
โอเคไว้เจอกันไว้เจอกันไว้เจอกันคืนนี้เจอกันเต็มแล้วบอกว่าผมไป
ไม่รู้แหละถ้าคุณชนะผมอย่างนี้ผมถอดท่อทิ้งเลย
นี่ เฮ้ยไม่ถอดจริงเลยอะเฮ้ย
เห็นคูน้ำนี้ไหม มึงขี้ลงไปเป็นปะการังไหม
ไปแล้วผมไปแล้ว
Two hours later.
ครับเก็บตกครับเขาไม่ยอมไม่เลิกกันนะครับผม สองคนนี้ขิงกันไม่เลิกนะครับมันต้องจบด้วยการแข่งกันนะครับผม เอาแล้วเอาแล้วสแมัชกับเวฟร้อยยี่สิบห้าว่ะ <laughs>
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เอ อจะชนแล้วนะ
แค่นี้ก็ได้แล้วครับน้อง
ถ้าไม่แรงแต่ตามตูดนะจ๊ะ